เขยมังกรบทที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดท้าทาย ลิงผิวเหลืองแกรีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ ขายซ่าพูดจบ ภายในใจของเซียวเอิ้นสะอึกหนึ่งที เพราะว่าเขาเห็นเฉินเฟิงหันไปใบหน้านั้นเคล้าด้วยความอาฆาต ตอนก่อนหน้านี้ที่อยู่ในสนามบิน ขายซ่าถูกเฉินเฟิงมองด้วยความไม่ตั้งใจเพียงชั่วพริบตา เขาก็โมโหฉุนเฉียวอย่างรุนแรงเหมือนเฉินเฟิงมองเขาก็เป็นเคราะห์ร้ายของเขาแล้วตอนนั้นผู้ช่วยของเขาดึงเขาไปไม่งั้นตอนนั้นก็คงจะลงไม้ลงมือแล้วจริงๆและหลังจากนั้นเพราะว่าเฉินเฟิงคุยโทรศัพท์กับองค์หญิงแอนนี่ ดังนั้นก็ได้เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ ทว่าข่ายซ่ายังคงท้าทายเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ หากไม่สั่งสอนเขาหน่อยก็ไม่ใช่เฉินเฟิงแล้ว หมามาจากไหน กลับเห็นคนแล้วเห่าขึ้นมาแบบนี้ ในตาของเฉินเฟิงเผยความอาฆาตออกมา ในปากยิ่งก่นด่าข่ายซ่าอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ อะ อะไร ได้ยินคำพูดของเฉินเฟิงคนที่อยู่ในงานต่างทำสีหน้าที่เปลี่ยนไปแล้วหยุดอยู่ที่เดิม ข่ายซ่าเป็นคนที่ไหนเป็นผู้สืบทอดครอบครัวโรโปรีและก็เป็นหัวหน้าผู้สืบทอดตระกูลคนหนึ่งในอนาคต ตระกูลให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ สามารถบอกได้ว่าข่ายซ่าไม่เพียงแต่อยู่ในอังกฤษต่อให้อยู่ในประเทศทั้งหมดของยุโรปและประเทศจีน ก็มีการดำรงอยู่ในสังคมชั้นสูง คนแบบนี้ไม่เคยได้รับความไม่เป็นธรรมเลยสักนิด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะสามารถเหยียดหยามเขาต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ ภายใต้แสงไฟขายซ่าลืมตาแล้วทำสีหน้าที่ไม่น่าเชื่อเขานึกไม่ถึงว่าเฉินเฟิงกลับกล้าโต้แย้ง ยิ่งนึกไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะก่นด่าเขาต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วเกินไป จึงทำให้ขายซ่ายังไม่สามารถตอบสนองกลับมาได้ เซียวเอิ้นมองอยู่ข้างๆตลอดเวลาตอนที่คำพูดนี้ของเฉินเฟิงออกมา เขาก็แอบพูดในใจว่าจบกัน เรื่องที่เขากังวลที่สุดยังคงเกิดขึ้นอยู่ถึงแม้เซียวเอิ้นไม่สามารถพูดว่าเข้าใจเฉินเฟิง ทว่าอย่างน้อยก็รู้ถึงนิสัยของฝ่ายตรงข้าม หากกวนประสาทเฉินเฟิงให้เขาโมโห กลัวว่าไม่มีใครสามารถหยุดฉียอเฟิงได้ และอาจจะไม่มีใครกล้าหยุดเขาได้ เรื่องต่อจากนี้เซียวเอิ้นใช้นิ้วเท้าคิดก็สามารถคิดได้ ทว่าไม่ว่าขายซ่าหรือว่าเฉินเฟิง พวกเขาต่างก็เป็นแขกที่มาร่วมงานวันเกิดขององค์หญิงแอนนี่ หากเวลานี้ตีกันขึ้นมาแบบนั้นเซียวเอิ้นที่เป็นคนต้อนรับแขกก็ต้องเป็นคนพูด เป็นภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงของเขา อะไรนะ พูดใหม่อีกครั้งสิ เวลานี้ข่ายซ่าได้สติกลับมาสักที แล้วเดินไปด้วยความโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ดูจากสภาพแล้วหากเฉินเฟิงพูดอีกคำเกรงว่าเขาต้องลงไม้ลงมือโดยตรง ในมุมมองของเขาถึงแม้จะลงมือในงานวันเกิดขององค์หญิง ทว่าคิดว่าองค์หญิงแอนนี่ก็ไม่มีทางผิดใจกับตัวเองเพราะไอ้คนผิวเหลืองแน่นอน แกหูหนวกหรือไง ถ้าแกยังปากเสียแบบนี้อีกอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ เฉินเฟิงทำสีหน้าแบบนั้นเหมือนเดิม การที่ข่ายซ่าข่มขู่เขาในมุมมองของเขาแล้วเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก ตอนนั้นเขาฝ่าประเทศญี่ปุ่นตัวคนเดียว มีอะไรบ้างที่ไม่เคยเจอ พอได้ยินเฉินเฟิงพูดซ้ำอีกประโยค ข่ายซ่ารู้สึกโมโหจนหัวเราะในมุมมองของเขาเฉินเฟิงที่พูดกับเขาแบบนี้ เหมือนคนธรรมดาที่เด็กคนหนึ่งกำลังข่มขู่ผู้ใหญ่ ไม่เพียงแต่ข่ายซ่าแม้กระทั่งคนทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์ ต่างก็หัวเราะเสียงดังแล้วทำท่าทางที่กำลังดูเรื่องสนุกสนุก นี่มันที่ไหน นี่เป็นดินแดนอังกฤษคนต่างประเทศคนหนึ่งกลับอยู่ตรงหน้าทายาทของครอบครัวโรโปรีในอังกฤษ อีกอย่างยังเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคต นี่ไม่ใช่ว่าทำให้คนหัวเราะเยาะหรือไง หากไม่ใช่เพราะเห็นด้วยตาตัวเอง ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้หรอก ข่ายซ่าพูดอย่างดูหมิ่น ไหนๆมีวีรบุรุษที่โผล่ขึ้นมาในดินแดนของอังกฤษ แกยังจะแสร้งทำอะไรอีกไอ้ลิงผิวเหลืองที่ไม่รู้อะไรเลย เฉินเฟิงทำสีหน้าที่หม่นหมองในตาเปล่งประกายแล้วพูดขึ้น ครั้งที่แล้วคนที่ใช้น้ำเสียงแบบนี้ของฉัน จุดจบไม่ค่อยดีมากนัก เซียวเอิ้นที่อยู่ข้างๆได้ยินคำพูดของเฉินเฟิงภายในใจจึงสะอึกหนึ่งทีตามนิสัยของเฉินเฟิงแค่เขาลงไม้ลงมือก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตายไม่งั้นก็พิการ ไม่มีทางมีจุดจบที่ดีเด็ดขาด ดูจากท่าทีของข่ายซ่าเองก็ไม่มีทางอ่อนข้อง่ายๆถ้าเขายังใช้คำพูดในการท้าทายอยู่แบบนี้ แบบนั้นจุดจบของเขาก็สามารถรู้ได้ ถ้าข่ายซ่าทายาทสืบทอดครอบครัวโรโปรีท่านนี้เกิดบาดแผลหรือพิการณที่นี่แบบนั้นเชื่อว่าคงไม่ต้องใช้เวลานาน ก็จะทำให้ทั่วโลกได้รับผลกระทบ ถึงเวลานั้นเรื่องต้องบานปลายให้ถึงที่สุดแน่นอน อย่าพูดถึงองค์หญิงแอนนี่เลยต่อให้เป็นทั้งตระกูลราชวงศ์อังกฤษก็ยังไม่รู้ว่าจะให้คำตอบเรื่องนี้กับครอบครัวโรโปรียังไง อีกอย่างในสถานการณ์แบบนี้องค์หญิงแอนนี่ต้องช่วยเฉินเฟิงไว้ไม่ได้แน่นอน ส่วนตระกูลราชวงศ์แอนนี่ก็ไม่มีทางมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับครอบครัวโรโปรีเพราะเฉินเฟิงที่เป็นเพียงคนนอก ถึงแม้เฉินเฟิงเป็นผู้มีพระคุณขององค์หญิงแอนนี่ ทว่าเรื่องนี้อย่าว่าแต่ผู้มีพระคุณเลยแม้กระทั่งคนในตระกูลราชวงศ์ก็ยังไม่มีทางถดถอย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเซียวเอิ้นรับผิดชอบในการต้อนรับครั้งนี้ แบบนั้นถ้าถึงเวลาเพื่อที่จะระงับความโมโหของครอบครัวโรโปรี เขาต้องยากหลีกเลี่ยงกับภัยครั้งนี้ คุณชายขายซ่าคุณเฉินวันนี้เป็นงานวันเกิดขององค์หญิง ถ้าพวกคุณลงไม้ลงมือกันที่นี่แบบนั้นองค์หญิงแอนนี่ก็ต้องรู้สึกลำบากใจแน่นอน อีกอย่างเรื่องนี้หากป่าวประกาศออกไป หน้าตาของตระกูลราชวงศ์อังกฤษต้องเสื่อมเสียจนถึงที่สุด เซียวเอิ้นเห็นว่าเรื่องมันผิดปกติไปแล้ว หลังจากที่วิเคราะห์แยกแยะถึงผลสรุปทั้งหน้าและหลัง จึงรีบเข้าไปห้ามปรามหากช้าไปหนึ่งก้าวทั้งสองฝ่ายลงไม้ลงมือกันขึ้นมา ทุกอย่างก็คงจะจบ พอเห็นเฉินเฟิงและข่ายซ่าต่างไม่พูดไม่จา เซียวเอิ้นแอบถอนหายใจแล้วพูดขึ้นต่อ คุณชายข่ายซ่าคุณเฉินพวกท่านต่างก็มีแขกคนสำคัญขององค์หญิง ผมคิดว่าพวกท่านก็คงไม่มีทางไม่สนใจในพระทัยขององค์หญิงหรือเปล่า คำพูดของเซียวเอิ้นถูกคนที่อยู่ในงานได้ยิน ข่ายซ่าจึงขมวดคิ้วทันทีธุรกิจเหมืองแร่ในอาหรับยังเจรจาไม่สำเร็จ ทว่าเขากลับไม่รู้สึกเครียดอีกทั้งเขาได้มุ่งเป้าหมายไปที่องค์หญิงแอนนี่ ครั้งนี้เขามาก็เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ที่สนิทสนมมากกว่าเดิมขององค์หญิงแอนนี่ หากสร้างปัญหาอะไรที่นี่ไม่เพียงแต่หน้าตาขององค์หญิงที่ดูไม่ค่อยดี ถึงเวลาแม้กระทั่งสำหรับคนที่สร้างเรื่อง ก็ยังต้องขาดความรู้สึกดีๆไป ขายซ่าก็ไม่ใช่คนธรรมดาแค่ในระยะสั้นๆก็สามารถพิจารณาผลประโยชน์ที่ได้ออกมาอย่างชัดเจน เวลานี้ความรู้สึกโมโหถึงค่อยๆดีขึ้น ท่านเซียวเอิ้นก็แค่ไม่รู้ว่าทำไมองค์หญิงแอนนี่ถึงเชิญชวนไอ้คนประเทศหวามาคนหนึ่งมาด้วย ขายซ่าหันไปมองเซียวเอิ้นแล้วถาม เป็นแบบนี้คุณเฉินคือสหายขององค์หญิงครับ เซียวเอิ้นเห็นขายซ่าหายโมโหลงมาบ้าง และไม่มีความคิดว่าจะสร้างเรื่องอีก จึงรีบอธิบายขึ้นจากนั้นก็แอบมองเฉินเฟิงเพียงชั่วพริบตา ตอนนี้ขายซ่าก็ไม่มีทางสร้างเรื่องอีก ทว่าเขากลัวว่าเฉินเฟิงยังคงไม่ให้อภัย ถ้าเป็นแบบนี้ทุกอย่างคงจบ คุณเซียวเอิ้นท่านพูดไม่ผิดเมื่อครู่ผมบ้าบิ่นเกินไป พอเห็นสายตาของเซียวเอิ้นที่มองมา เฉินเฟิงรู้ความหมายของฝ่ายตรงข้าม จึงพูดแบบนั้นออกมา ครั้งที่แล้วแอนนี่กับพ่อของเธอไปประเทศหวาด้วยกัน ตอนนั้นก็ได้ช่วยเรื่องนี้กับตัวเอง ถึงแม้เขาเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อตระกูลราชวงศ์อังกฤษก่อน ทว่าเฉินเฟิงก็คงยังจดจำความรู้สึกนี้ไว้ในใจ ไม่งั้นเขาก็คงไม่ยอมเสี่ยงชีวิต และเดินทางมาจากที่แดนไกลแล้วถึงอังกฤษ แล้วมาร่วมงานวันเกิดขององค์หญิงแบบนี้ ยังไม่ทันดูเรื่องสนุกสนุกเลยคนประเทศหวาคนนี้ก็แสดงความอ่อนแอออกมาแล้ว แขกที่อยู่ทั่วทุกสีทิศต่างก็ทำสีหน้าที่ผิดหวัง เหมือนเฉินเฟิงและข่ายซ่าไม่ได้ลงไม้ลงมือ ทำให้พวกเขาผิดหวังมากแค่ว่าตั้งแต่คำพูดเมื่อกี้นี้ของเฉินเฟิง พวกเขาคิดถึงเฉินเฟิงกำลังแสดงความอ่อนแอ ไม่กล้าลงไม้ลงมือกับข่ายซ่า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ หกร้อยเก้าสิบแปด ครอบครัวโรโปรี